ถ้าคุณฝันเห็นบ้านเก่าของตนเอง ให้ระวังเรื่องการหลอกลวง อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ เพราะอาจได้รับความเดือดร้อนจากคนใกล้ตัว หรือคนที่ดูเหมือนจะไว้ใจได้ ถ้าในฝันฝันว่าไฟไหม้บ้าน ให้ระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ หัวหน้างาน หรือคนในครอบครัว รวมถึงต้องระวังอุบัติเหตุ และอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ควรพาใครแปลกหน้าเข้าบ้านในระยะนี้ เพราะอาจนำเรื่องเดือดร้อนเข้ามาโดยไม่รู้ตัว และถ้าฝันว่าบ้านพังถล่มลงมา ความฝันนี้เตือนถึงการสูญเสียของรัก หรือมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัว อาจเกิดจากความเข้าใจผิด หรือความเครียดสะสมในบ้านที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข เลขนำโชคคือ สี่ เก้า เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด สอง